สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์พี่ปูแห่งมิตซูมุกดาหารอีกเช่นเคย เย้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  วันนี้นะคะปูจะพาทุกคนนะคะมาชมภายในโชว์รูมของเราที่เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลืออีกนิดนึงตกแต่งนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็นำรถขึ้นมาที่บนโชว์รูมแล้วนะคะ เดี๋ยวปูพาไปชมตัวรถคร่าวๆ แล้วก็พาไปดูอ่ะบรรยากาศรอบๆข้างบนโชว์รูมกันก่อนนะคะ ดูฝ้าเพดานสิคะสวยมากเลยตอนตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะ ตอนนี้อ่าปิดไฟไว้ก่อน <laughs> นะคะ ด้านบนของเรานะคะก็จะมี Mitsubishi Pajero Sport นะคะ พี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ คันต่อมาสีเหลืองสวยงามอร่าม คันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Mitsubishi Xpander นะคะ เป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นพันแกร่งของเราก็คือ Mitsubishi Triton นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวปูพาไปชม ภายในโชว์รูมกันก่อนดีกว่า ลูกค้าที่เข้ามานะคะ รับรองว่าเย็นสบายกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะเรามีระบบแอร์ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ฉ่ำเย็นมากเลย ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟก็จะดูมืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะไว้รับรองลูกค้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่นั่ง ห้า จุดด้วยกันเลยนะคะ นี่มีอาหารเครื่องดื่มไว้รองรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ตรงนี้ พี่ตุ๋ยกำลัง ขมักเขม้นเกี่ยวกับการซ้อมอยู่นะคะ โอเค นี่ จ้ะ กว้างขวางนะ ลูกค้าเข้ามานี่ก็คือแบบว่า ได้รับความสะดวกสบายแล้วก็การบริการที่ดีเยี่ยมแน่นอนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังปูจะพามาชมใหม่เนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวรถนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ